ตอนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องลูกสะกด เรื่องลูกสะกดเนี่ย ก็คนเขานิยมทำลูกสะกดกันเยอะ ก็มีลูกศิษย์ เขาก็บอกอาจารย์น่าจะทำลูกสะกดนะ ก็เอาตะกรุด มหาระงับ กับ ตะกรุดโสรสหลายๆอย่างที่ไปละกายานีติปิโสหูช้างมหาบุรุษแปดจำพวก แล้วก็สัมพุทเท แล้วก็อะไรพวกนี้ก็เอาไปหลอมหลอมแล้วทำเป็นลูกสะกดเรียกลูกสะกดเพชรพญาธรนะ แล้วก็คือก็ทำสายหวานหน่อยแต่ทำสายหวานเนี่ย คือลูกสะกดเพชรพญาธรเพชรพญาธรนี่ก็คือหมายว่าก็เป็นมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์แบบว่าเข้าไปหาผู้สาวนี่อะไรเงี้ยนะก็แบบในเสภาขุนช้างขุนแผนนะขุนแผนก็ไปหา อะไรนางวันทองนางอะไรพวกเนี้ยนะก็อ่านพระเวทขึ้นไปแล้วก็เข้าไปหาสะกดหลับหมดอะไรเนี่ยแล้วก็นะคือประเพณีโบราณมันก็ว่านไปนางเอกพระเอกอะไรเงี้ย ก็ไปในทางชู้สาวอะไรเงี้ยชู้สาวว่าเป็นเมตตาเสน่ห์มานิยมจุดต้องมนเพชรพญาธรอะไรเงี้ย เขานิยมกันอย่างนั้นไอ้พวกสายหวานนี่ อาจารย์ก็ไม่ใช่ไม่เป็นนะเพราะว่าอาจารย์เรียนมนต์พญาเทครัวมาจากสายหลวงปู่ทองวัดราชโยธาซึ่งไอ้ลูกศิษย์บอกว่าขอทีบอกว่าจะเอาไปแล้วไปทำไมถูกไหมเพราะสมัยนี้ เราต้องคิดว่ามันไม่ใช่ยุคขุนแผนแล้วนะ ถูกไหมเพราะฉะนั้น ก็พวกนี้ก็บอกว่าดีทางเสน่ห์ดีทางเสน่ห์ทางสายหวานทางเมตตาเจ้าชู้ใช่ไหมคนอยู่ในวัยหนุ่มสาวก็อยากได้วิชาทางเนี้ยนะเมตตาโชคลาภความรักอะไรพวกเนี้ยนะแต่พอมีความรักแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือสภาพเศรษฐกิจใช่ไหมฮะก็อย่างคราวนี้ก็อยากได้เงินได้ทองอาจารย์ก็เลยต้องเอาไอ้พวกตะกรุดที่ลงเกี่ยวกับเมตตาโชคลาภแล้วก็ ให้มันบังเกิดทรัพย์อะไรพวกนี้นะแล้วก็หล่อหลอมไปแล้วก็ซ่อนวิชาทำทีเดียวเลยคือหมายว่าเอาไปถึง <coughs> ก็เป็นลูกสะกด นะทางเมตตาโชคลาภแล้วก็ แบบว่าศัตรูไม่ทำอันตรายแล้วก็เวลาเข้าใกล้สัตว์ร้ายสัตว์ร้ายก็จะอ้าปากไม่ขึ้น ไม่ทำอันตรายใช่ไหมแล้วก็จะไปค้าขายอะไรบางทีเอ่ยปากขอเขาบางทีเขาก็เหมือนกับต้องมนต์นะจังงังเราเขาก็ เราเอ่ยปากอะไรเขาก็จะให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวนี้มันก็ต้องประยุกต์ไปในทางนั้นครับ